ถ้ากันบายโดยแจ็คนะจะต้องมากับแจ็ค ไม่ใช่พี่นะ
ใช่ใช่ใช่
กูเจอค่าติก
กลางล
ำ
กลางลำที่อะไรมึงอะกลางลำไอ้สัส
อันนี้เออมาดี
เก้านาทีเก้านาทีเซิร์ฟเซิร์ฟดีมันมันมันสองนาที
ดีเลยดีอ่ะ
กลางลำเลยเฮียยิงตำรวจชนตำรวจตายอีกไอ้สัตว์
เอาดิโอม เหี้ย
ไม่พลาดไม่พลาด
ขี่ขี่แบบหมาหยอกไก่อะขี่ให้เราตามไปมึงยังจะตามไปอีกนะโอม ไอโอมเขาหมาหยอกไก่เฮ้ยฟัง
รถแดงหนึ่งนาทีพร้อมรถแดงหนึ่งนาทีพร้อม
อันนี้แหละโอ้โห ดูสภาพรถไอ้เหี้ย ไอโอมเอาดิเอาเอาสักทีดิ
โดดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนหมาหยอกไก่ ไอโอมไอโอมเอา
เจ็บเจ็บกูจะมาจะ กลาง
นั่นแหละ
กลางลำ
โอม
พีจี
ไอโอมเราเราเป็นคนตามโอมโอมเราเป็นคนตาม
ไอ้เซิร์กโดนเหรอ
น่าจะโดนแล้วล่ะ
น่าจะเปลี่ยนให้แจ็คเว้ยที่กูคิดอ่ะ ให้แจ็คเปลี่ยนให้แจ็คเสร็จจะบ้าแจ็คขับขึ้นไปบนบนเมืองเลยอ่ะ ไหวอยู่เว้ยรถรถเราแรงอ่ะ ขึ้นเขาสิบเอ็ดนาทีไหวอยู่ชิวๆ ไม่เป็นไรซีเรียส
แล้ว ตีว่าเกมเกมคือสาวน้อย
เซิร์ก
พี่ดูให้ก็ได้มั้งพี่อยู่สนอ
ไอ้เซิร์กเกมยังอ่ะตำรวจ
ครับลุง
ไอ้เซิร์กเกมยัง
เซิร์ฟก่อนผมไม่แน่ใจนะ ฮัลโหลฮัลโหลว่าดับปะ ลุงลุงก็ถามว่าเซิร์ฟเกมหรือยัง
ผมเจอแล้วเจออยู่กาลาดปะ
เขาถามเพื่อนเขาเกมไปยังอ่ะ ว่าไงนะพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่
ยังใช่ไหม
ไม่ใช่เซิร์ฟ
ยังนะลุง
ยัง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 
เกมละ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 
มึงมึงเกมเหรอเซิร์ก
มันบอกมันเคลียร์อยู่
สองพี่เทคสองพี่
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหน
แจ้งไว้
พากูไปหาหมอ
อยู่สอนอละ เอาไปให้มันขึ้นรถดู
ไอ้ไม่เซิร์ฟไปไหนแล้ววะ
เนี่ยนะเนี่ยอยู่รถเนี่ยอยู่รถเนี่ยรถเนี่ยรถเนี่ยรถข้างหน้า
น้องก็ยิง
ไอ้เซิร์กเกมเหรอ
กูโดนยิงกูโดนยิง
จะพูดว่ะ
นั่นเดี๋ยวไปเคลียร์ของไอ้เซิร์ฟแป๊บนึงฮะ เขายิงยางอะไรฮะ อะไรเซิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับคุณตำรวจ
อะไรเซิร์ฟไม่ไม่ผมล็อกรถเดี๋ยวผม
ไม่ทำอะไรเลยผมแค่มาดูเซิร์ฟเฉย
คือผมโดนตำรวจชนใช่ไหมแล้วผมก็เลยซ่อมแล้วซ่อมทีเนี้ยมันมีสองร้อยโลดักอยู่ประมาณสองร้อยเมตรไม่ไม่ไกลอ่ะประสายตาหนึ่งอ่ะแล้วทีเนี้ยไอ้ตั้มมันก็ดักต่อจากคันสองร้อยโลข้างหลังอีกทีหนึ่งเข้าใจป่ะแล้วสองร้อยโลเนี่ยบัมผมไม่ได้ผมก็นึกว่าเออเขาปล่อยให้ผมเล่นเพราะว่าผมเพิ่งออกตัวใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เลยตีแยกไปแบบเลยไปคันนึงอ่ะนิดเดียวอ่ะไอ้ตั้มหันรถมาชนผมเลย แล้วผมก็เสียหลักรถแดงเลย
ยังไม่รู้อ่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจอ่ะ
ให้ลุงอ่ะนะผมเข้าใจนะถ้าเกิดแบบคือถ้ามันเป็นเคสในกรณีที่เราอยู่เทคสองแล้วเขาพุ่งมาชนแบบว่าตั้งใจชนเลยอ่ะแต่อันเนี้ยคือมันมันไม่ได้อยู่ในสายตาของกันและกันด้วยซ้ำอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะแล้วผมก็ถามจากฮอแล้วคือมันมันไม่ใช่การแบบว่าเจาะจงเพื่อพอซ่อมเสร็จแล้วออกแล้วโดนเลยไง
ถ้าผมเจอเพื่อนผมอ่ะเดี๋ยวผมถอยแบบมันมั่งแล้วผมก็เล่นแบบนี้มั่งจบแล้วแล้วกรณีแบบนั้นอย่าพูดนะว่าทำไม่ได้อะ โอเคมันถึงจะแฟร์สำหรับผมเพราะว่าผมโดนเว้ย
กลัวโอเค
โจรตรงไปบางทีอ่ะ
ไปรถให้
ก็ดีโจรตรงไปก็ดีเว้ย
คือมันขับมาเห็นกูแล้วมันก็ถอยไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ดีเว้ยโจร
ครับครับ
แต่มันก็เป็นเทคสองป่าวะไอ้สัตว์
อืมไม่กูเคยโดนกูเคยโดนแบบนี้รอบหนึ่งไว้ตำรวจให้
อืม ไอ้ไม่โจรเป็นอย่างนี้แล้วลุงมันไม่ยอมอยู่แล้วทำจับได้คือมันเอาแน่นอนมันไม่ปล่อยหรอก
เสียศักดิ์ศรีตำรวจไงปล่อย
เอาไงครับฮัลโหล
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ไปไปคุกเลย เจอคุกเลย
ไอ้มันมัน feel ประมาณไหนวะแบบไอ้เซิร์กออกปุ๊บแล้วก็ชนเลยปะ
อ่า take สองใช่ไหมลุงแล้วญาติมาทีนี้อ่ะผมเข้าใจที่พี่มาเล่านะ
อ่า
แล้วญาติแล้วญาติมารอ take สองไงแล้วทีเนี้ยไอ้เซิร์กออกตัวปุ๊บมันชนเลย
ไหม
อ๋อเหรอ
โอเค
อ่าที่มันพูดเมื่อกี้เนี่ยห่างไปแค่นิดเดียวห่างเนี่ยสมมติจอด take สองนี่ใช่ไหม
อ่า
เซิร์กขับมาเนี่ยปุ๊บ
อ๋อแล้วชนเลยอ่ะอ๋ออย่างนั้นไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่างนั้นไม่ได้ดิ
ประมาณนั้นถึงชนอ่ะ
อ๋อถ้าถ้า
ถึงแยกเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันต้องปล่อยให้เล่นสักแป๊บนึง
ใช่ใช่เพราะมันโดนตำรวจชนมาไง
ใช่ให้ไล่ให้ไล่ก่อน
ใช่ใช่
คุยให้ฮัลโหลครับตำรวจคุยหน่อยครับ
ครับ
เรียกโจรมาคุยหน่อย
โจร
ใช่ใช่ใช่
โจรโจรโจรอยู่ปะโจรอยู่ปะ
โดนจับไม่ซีเรียสหรอครับ
ไม่นี้อันนี้มาคุยแค่ในรอบหน้านะฮะไม่ไม่ใช่รอบนี้ฮะรอบนี้โดนจับไปแล้วช่างมันแค่มาคุยในรอบที่ว่าคนอื่นคนอื่นไอ้นี่อีกอะ คืออย่างนี้นะฮะคืออย่างนี้อันนี้ผมพูดพูดในกรณีที่ผมเข้าใจก่อนนะครับคืออันนี้อันนี้เคสเนี้ยจับไปแล้วช่างมันอันนี้ผมไม่ได้
จับไปแล้วครับลุงจับไปแล้ว
อ่าใช่ใช่เคสเนี้ยช่างมันอันนี้ใช่เคสเนี้ยช่างมันแต่คือในกรณีอย่างเงี้ยที่ผมฟังมาคือมันไม่ได้นะปกติในเคสกรณีที่เคส take สองอ่ะมันต้องปล่อยให้ไล่กันไปก่อนนะครับ
ใช่ลุงแม่คืออันเนี้ยผมพูดตรงๆนะผมไม่ผมอะเข้าใจในจุดนั้นครับคือปกติผมจะเป็นคนพูดบอกอยู่แล้วว่าให้เขาออกไปก่อนญาติค่อยชนแต่คือตรงเนี้ยไอ้ตรง take สองตรงนั้นน่ะที่อยู่ตรงจุดที่ชนตอนแรกมันมีแค่ตำรวจสองคนกับเซิร์กแล้วคนที่มาชนกับเซิร์กเนี่ยคือเขามาจากอีกทิศนึงเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้กันด้วยซ้ำว่าเซิร์กโดน take สองอยู่ซึ่งมันเป็นการออกจากซอยมาก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางกาลาดออกไปผ่านไปหนึ่งซอยถึงจะเจอกันผมเลยไม่สามผมเลยไม่สามารถให้มันเป็น มันเป็น take สองต่อได้ครับเข้าใจไหมลุงคือมันไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันอ่ะมันไม่ใช่การซ่อมต่อหน้าแล้วก็ bump เลยอย่างเงี้ย คือผมอ่าผมพูดกันตามตรงนะมันไม่ใช่กรณีที่แบบว่าเซิร์กอาจจะบอกว่าเซนโตโนอยู่ตรงนั้น ไอ้มีสองร้อยโลอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นแต่ความจริงอ่ะต่อให้สองร้อยโลเห็นอ่ะสองร้อยโลไม่ได้เป็นคน bump เซิร์กไงฟูเลียของตั้มอ่ะที่มาจากทางกาลาดอ่ะเป็นคน bump ซึ่งเขาไม่มีทางรู้แทนกันได้อยู่แล้วอ่ะ
อ่าสมมติสมมติในกรณีหนึ่งนะสมมตินะผมเจอ take สองอยู่แล้วผมแอบอยู่ข้างตึกอ่ะ แล้วแบบไม่มีใครเห็น
ผมพุ่งมาชนเลย
แล้วผมมาชนเลย
อ่านั้นผมเข้าใจถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมอ่ะอันนั้นผมจะบอกให้ปั๊บมันมันถ้าอย่างนั้นอ่ะคือไม่ได้ครับแต่คืออันเนี้ยมันมาจากทางไกลๆไงลุงคือมันตั้มมันไม่ได้จอดรอไง
ผม
คือมันชาร์จมาตั้งแต่หน้ากาลาดอ่ะแล้วชนกันอ่ะคือชนตรงข้างไอ้เนี่ยตึกก่อสร้างอ่ะมันไกลมันระยะมันไกลนะลุงมันไม่ใช่แบบว่าเป็นการขัดขวาง take สองอ่ะอันเนี้ย
ขอขอไปดูพื้นที่หน่อยได้ไหม
อ่าครับมา มาครับลุงอ่ะ
ตามตามมาตามมา
อ่าลุงอย่างแรกนะเซิร์กอ่ะชนแล้วซ่อมรถอยู่ตรงนี้
อ่าครับ
อ่านี่คือจุดที่เซิร์กซ่อมอยู่ซึ่งมันจะคนที่อยู่ตรงนู้นจะไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าเซิร์กชนอยู่ตรงนี้อ่าเซิร์กซ่อมรถอยู่ตรงนี้พอออกปุ๊บ เซิร์กมาชนประมาณตรงนี้
ก็ไม่ได้อับสายตานะแต่
ไม่แต่ตั้มมาจากทางกาลาดไงคือตั้มจะไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าว่าเซิร์กมาชนอยู่ข้างในถูกต้องไหม
ฟังผมนะมันอยู่ในเมืองมันอยู่โรงพยาบาลนะครับตอนแรกอะทำไมจะไม่รู้อะมันขับ
แต่ไม่แต่เราจะรู้ได้ไงว่าคนอีกคนหนึ่งเขาอยู่โดน take สองอยู่ถูกต้องไหม
ไม่แต่แต่ถ้ามันจะให้แบบว่าแฟร์ๆกันโดยตรงผมมองว่าให้ตำรวจไล่ไปก่อนแล้วค่อยชนดีกว่าไหมอย่างเงี้ยมันน่าจะ
ผมไม่คืออันเนี้ย
ในระยะที่ที่ออกตัวไปแล้วอ่ะ
อันนี้คือเริ่มเริ่มจากการ take สองแล้วใช่ไหมถูกไหม
อ่าใช่ครับพี่
อ่ะงั้นพี่จะพูดตรงนี้ก่อนตรงนั้นอ่ะพี่อ่ะขับรถไปหามาแล้วนะให้กลับไปอยู่ไปอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิมแต่มันก็งอแงจะไม่ไปไงเพราะว่าพี่บอกไปแล้วนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะมันต้องไปเริ่มที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าให้ตำรวจไปเพิ่มประกาศด้วย
ไม่รู้ไงเพราะว่าใน area ของผมที่ไล่เซิร์กมาผมไม่เห็นใครนอกจากเซนโตโน่สีน้ำเงินกับสองร้อยโลของไอ้นี่ไงของ
โจจะบอกว่าตั้มไม่เห็นใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าฮอที่บินอยู่บนหัวทำไมมันจะไม่สังเกตไม่ได้อะว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหนอะมันโดนอุ้มมันอยู่ตรงไหนอะฮอก็ตามนะโจร
ฮอตาม
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเรา
ไม่
ไม่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอประเทศลีกลับมาคุยกันอีกทีก็ได้ครับ
อันเนี้ยเราพูดถึงในกรณีที่มันเป็นไอ้นี่นะเป็นแบบว่า ไม่รู้เหลี่ยมคนอะนึกภาพออกไหมครับผมอยากให้มันตัดประเด็นนั้นออกไปเลยอะมันไม่ต้องมีเหลี่ยม อันนี้หมายถึงเคสหน้าเคสหน้าเคสหน้าไม่ว่าไม่ว่ากับเราหรือว่ากับใครอะ เราไม่รู้อะเราไม่รู้อะว่าใครจอดรออะนึกภาพออกไหมเราไม่รู้เราอาจจะเขาอาจจะไม่ได้จอดรอก็ได้เขาอาจจะจอดรอก็ได้เราก็ไม่รู้แต่แค่ว่า แค่ว่ามันจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบมาเหลี่ยมใส่กันไงเพราะว่ามันมันคือ take สอง มันคือ take สอง เพราะว่าในกรณี take สองของเราอะที่เราโดนมาบ่อยๆอะ คือ ของตำรวจอะคือมันจะชนรถเราใช่ป่ะให้เกิดการ take สองปุ๊บแล้วให้ตำรวจมาออกันอยู่เยอะๆนึกภาพออกไหมฮะผมอะที่ผมโดนอะผมโดนแบบนี้ประจำเลย
คิดถึงตอนที่เธอกอดช่วงนี้มันหนาวตลอดไม่มีเธอจะเป็นจะตายเอาเบหัวใจของฉันจะไว้ต่อจากนี้ไม่ต้องกลัว
ไม่อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าว่ามันอยู่ตรงนั้นหรือไม่อยู่อ่ะแต่มันควรแบบว่า ให้แบบผ่านไปก่อนอ่ะเออแล้วเกิดการไล่กันเกิดขึ้นอ่ะอันนั้นเราค่อยไล่ชนกันแต่เนี่ยมันผ่านยังไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำมันไวมากเลยยังไม่พ้นจากจากตรงนั้นเลยอ่ะ อันนี้เราพูดถึงเคสหน้านะฮะเคสหน้าเคสหน้าเคสนี้โดนจับไปแล้วช่างมันถือว่าเป็นเคสตัวอย่างไม่ได้ซีเรียส แต่แค่พูดถึงเคสหน้าเฉย
ไปโรงพยาบาล
ไม่แต่คือตอนที่อาติไล่อาติก็ไล่อย่างนี้เหมือนกันใจว่ามันมันไกลเลยคันเพราะว่า
นี่ถึงตู้ปลาแล้ว
อาติ ไปทางตึกก่อสร้างขยะ ไอ้เหี้ยมึง
ยิงทะลุกระจกเฉย
ไอ้เคสด้วยได้ไหมอะแถวสะพาน
คันเพราะว่าใจว่ามันมันไกลเลยคันเพราะว่า
ฟูเรีย
สวยค่อยๆนะ
ไอ้เหี้ยมึง
ไปไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปนะ
ก่อสร้าง
ชนกับใครไม่รู้เขาชนกับใครไม่รู้ชนกับตำรวจ
มองไม่ค่อยเห็นนะ
โอเคซ่อมไปซ่อมไป ใครโดนยิงอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี ยิงทะลุกระจกเฉย
ไปแล้ว
โอ้โห
เขาชนกับประชาชน
เขานะ
หลังขวาแตกหลังขวาแตกหลังขวาแตก
สวย ดับสวยค่อย
ก่อสร้าง
ชนกับใครไม่รู้เขาชนกับใครไม่รู้ชนกับตำรวจ
ชนชนครับพี่ชน
โอเคซ่อมไปซ่อมไป ใครโดนยิงอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี ยิงทะลุกระจกเฉย
ไปแล้วไปทาง
เขาชนกับประชาชน
เขานะ
สวยค่อย
ๆยิงทะลุกระยิงทะลุกระจกเฉย
ไปแล้ว
ยิง
ก่อสร้าง
ชนกับใครไม่รู้
ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
ไม่รู้ชนกับตำรวจ
ชนชนครับพี่ชน
โอเคซ่อมไปซ่อมไป ใครโดนยิงอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี ยิงทะลุกระจกเฉย
ไปแล้วไปทาง
เขาชนกับประชาชน
ไม่รู้อ่ะพูดยากอ่ะไอ้เหี้ย ผมพูดยากอ่ะกับกรณีเนี้ย เอาเป็นแล้วแต่ตำรวจอ่ะมันแล้วแต่ตำรวจอยู่แล้วครับมันขึ้นดุลพินิจของตำรวจผมว่าพูดไม่ได้เพราะผมเป็นคนเล่น แต่แค่ถามว่า มันต้องไอ้นี่ก่อนหรือเปล่า เป็นห่วงเธออยู่เสมอ ต้องไปย้อนดูอ่ะ ย้อนดูอ่ะเนี่ยผมย้อนดูของไอ้ตั้มแป๊บนึง ปล่อยผ่านไปฮะช่างมันต้องซีเรียสเราคุยแค่เกิดเวลาเกิดเคสหน้าดีกว่า สิ่งที่มันจะไม่เกิดเคสหน้าแค่นั้นเอง
จอดเลยครับลุงเดี๋ยวผมไปเบิกรถมา มาคุยกับลุงต่อเลยดิ
อ่าลุงครับ จะคุยต่อเลยไหมลุง
ครับผม ไม่ไม่สิ่งที่ผมจะบอกแค่ว่าเราเราเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะดักหรือไม่ดักอะนึกภาพออกไหมฮะเราเราไม่สามารถ
อ่าลุงผมเข้าใจในตรงส่วนที่ลุงจะพยายามจะบอกผมนะแต่คืออย่างแบบภาพที่ผมมองอย่างตอนแรกอะคือผมมองภาพข้างในนะการที่คนที่จะรู้ได้ว่าเซิร์กอะรถชนอยู่ตรงนู้น
ใช่
โดยที่เส้นตรงเนี้ยมันมองไม่ไม่มีทางรู้อยู่แล้วอะอย่างแรกนะครับ
คือถ้าอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นจุดบอดเว้ย นึกภาพออกไหมครับ
อ่าผมเข้าใจครับผม
ถ้ามันจะกลายเป็นจุดบอดที่ว่าสมมตินะผมเห็นคนอยู่นู้นแล้วผมผมไม่ตาม ผมผมไม่เข้าไปด้วย ผมจะรออยู่ตรงระหว่างที่มันจะมามาทางแทนอย่างเงี้ย แล้วผมก็ขี่ชนใช่
อ่าลุงถ้าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอะผมเข้าใจครับแต่คืออย่างในกรณีเนี้ยมันไม่มีใครเห็นเลยแล้วไม่มีใครรู้เลยไงลุงนอกจากตำรวจตอนแรกนะ
อ่าฮะ
และอย่างไอ้ตั้มอ่ะซึ่งไอ้ตั้มอ่ะผมมุ่งตรงว่าตั้มอ่ะมันมาจากทางนู้นไงซึ่งมันไม่มีทางจะรู้อยู่แล้ว คนที่จะรู้ได้อย่างเดียวอ่ะผมพุ่งตรงนะ คนที่จะรู้แล้วดักรอชนเซิร์กได้อะมีแค่กรณีเดียวคือ ทีมสปีกหรือไม่ก็เป็นการ snipe แค่นั้นครับที่จะชนเซิร์กได้อะผมเลยต้องตัดสินไปอย่างนั้นไงแต่ถ้า
ณ ณมุมตำรวจตอนนั้นไงลุง
แต่
แต่ถ้าแบบ
คือผมว่าผมว่าตัดสินแบบภายในเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันมีแค่ตำรวจสองคันก็คือผมกับคันที่ชนเซิร์กแล้วขับแล้วถึงจะขับออกมาจากซอยอ่ะผมถึงปล่อยให้เล่นต่อ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่แบบว่าดักรอชนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นเหตุที่มันโจ่งแจ้งขนาดนั้นอ่ะผมผมต้องให้เซิร์กได้ได้ซ่อมแล้วไปต่ออยู่แล้วครับ แต่คือในกรณีเนี้ยมันเป็นทั้งเรื่องของมุมอับสายตาแล้วต่อให้จะมีสองร้อยโลสองร้อยโลเห็นเนี่ยสองร้อยโลไม่สามารถแจ้งตั้มได้อยู่แล้วครับตั้มมาอยู่ตรงนู้นตรงกลาง
โจนไอ้ตรงไอ้เนี้ยก็คือเริ่ม take สองถูกต้องไหม
ไม่ไม่แต่ผมมองที่ว่าไม่มีใครรู้หมายถึงผมผมถ้ามันมีฮออะยังไงเราก็รู้
อ่าพี่ ใช่
ไม่แต่ก่อนที่จะเริ่ม take สองพี่ไปบอกเขาทุกคนแล้วนะเขารับรับทราบแล้วนะเรื่องเนี้ยว่าเขาต้องไปอยู่จุดที่เขาจะเริ่ม take สองอ่ะเขาอยู่หน้าโรงพยาบาลนะพี่พี่ขับวนอยู่ทั้งหมด
อันนี้ตรงไหนพี่อันนี้ตรงไหน
แต่ตั้มมันมาจากตรงนู้นนะพี่จากกาลาด
ไม่ไม่มันอยู่นู่นมันอยู่โรงพยาบาลครับ
ตัวอะไรเงี้ยปะ
มันอยู่โรงพยาบาลครับกูขับรถทั่ว มันเขาเขามาเขามาประจำทั่วตรงนี้เลยครับรถทุกคันที่มีหลักฐานหมด แล้วพี่ก็ไล่ขับทุกคันเลยนะเอ่อต้องไปเริ่มที่โรงพยาบาลนะ พี่บอกทุกคันเลยครับ
อันนี้ส่วนตัวกูมองถ้าแบบมองจากปัจจัยภายนอกกูว่ามันก็รู้แหละว่าเซิร์กรถชนอยู่ตรงนี้เพราะว่ารถตำรวจจอดฮอจอดเข้าใจปะ
ใช่ใช่อันนี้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 จับไปแล้วอะช่างมันแต่ว่าหมายถึงครั้งได้ครับ
ครั้งหน้าครั้งหน้า
ใช่ครั้งหน้าครับครั้งหน้าอันนี้เราเราไม่เราไม่ได้เราไม่ได้มาพูดว่าช่วยคุณมาปล่อยแล้วมาเล่น
ต้อง เรา
take สองต่อแต่เราพูด
แต่ผมเข้าใจเรื่องที่ไอโจรมันตัดสินตรงนี้นะเพราะว่าในเหตุการณ์พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันมีแค่ตำรวจเห็นจริงๆไงแล้วถ้ามองจากมุมไอ้ตั้มอ่ะมันต้องไม่รู้เข้าใจว่าลุงแต่ที่มันรู้เพราะว่ามันดูอาจจะดูปัจจัยภายนอกอย่างอื่นประมาณนั้นมากกว่า
โอืมก็อย่างที่บอกมันจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบว่าคนเหลี่ยมแบบสมมติชนกันปุ๊บแล้วก็ดักคนละมุมอย่างเงี้ยเพราะว่าจำนวนคนที่มันเยอะหรือภาพออกไหมครับ
ครับแต่คือเรื่อง take สองมันเป็นเรื่องที่พูดยากอะลุงคือแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละทุกคนมันไม่ได้แบบที่ต้องแบบต้องเป๊ะตลอดทุกจุดอะ take สองเป็นเรื่องที่พูดยากจริงๆอะในการ take สองประเทศเราอะ
ไม่ไม่พี่พี่พี่พูดกับเขาหมดแล้วนะ บอกว่าต้องรอเขาประกาศตำรวจประกาศคุณถึงจะเริ่มออกตรงนั้น
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้มันมันเริ่ม take take ไหนพี่ไม่ใช่ take สองที่ที่ไอเซิร์กอุ้มศพศพพีไปนะ
เอาเหรอ
ไม่พี่มันเป็น take สองนี่พี่ take สองที่เซิร์ฟนี่แหละ
ตรงนี้
นี้พี่มันเป็นมันเป็นตรงนี้ครับพี่
ตรงนี้
มันมีมันมี
แล้ว
take นึงเหรอ
มันเป็นคนละเคสกันครับพี่
take ใหม่พี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เรื่อง take เรื่อง
คืออันเนี้ย
take สองของประเทศเราพูดยาก
คือผม ผมถึงบอกว่าเราอะไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงนั้น แต่คือผมอะเอาแค่คนที่อยู่ใน area ที่สามารถมองเห็นตัวเซิร์กได้เนี่ย
ใช่
ผมมากันคนที่จะชนเซิร์กตั้งแต่ตรงนั้นอะผมมากันให้ได้ แต่พอหลุดออกมาจากซอยนี่แหละ
คือ มันกันได้อันนั้นอะอันนั้นเราเข้าใจว่ามันอยู่ตรงระยะที่มันใกล้มากเว้ยโจ แต่หมายถึงแบบว่าเวลาที่แบบว่าเนี่ยแม่งเป็นทางตรง take สองทางตรงอะสมมติอะผม take สองที่สะพานอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วมันมาจากไหนไม่รู้อย่างเงี้ยแม่งมาดักสะพานทีละสะพานเลยมันก็เป็นทางออกไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะ
อ่านั่นแหละครับ
ใช่
ใช่
ได้ครับก็ถ้าเกิดอย่างนั้นอะถ้าเกิดเอาตามตามตามเดิมเลยอะก็คือ
ปกติปกติของผมอะผมจะหนีไปก่อนให้แบบได้เลี้ยวอะได้เลี้ยวแบบได้เลี้ยวมุมก่อนอะอ่ะโอเคอันนั้นอะถึงจะเริ่ม take สองของผมนะ
อ่าครับ
ใช่
ไม่แต่คืออันเนี้ยผมผมผมจะบอกอย่างหนึ่งคือมันเอางี้ดีกว่าลุงผมเข้าใจในจุดตรงนั้นนะว่าในกรณี take สองอ่ะมันจะชนกันไม่ได้หรือยิงกันไม่ได้จนกว่าจะห้าวิถูกต้อง แต่คืออันเนี้ยผมจะบอกว่าพอเชิร์กไอเซิร์กอะโดนโดนชนปุ๊บอะเซิร์กไม่ได้จอดรถเพื่อพูดต่อนะลุงผมต้องบอกงี้ก่อนนะเซิร์กเลี้ยวขวาไปทางนั้น ผมมาขับ แล้วผมก็ยังขับไล่ตามเซิร์กต่อมีโอเป็นคนยิงเซิร์กยางแตก แล้วพอเซิร์กอะโดนชนอยู่ตรงนั้นอีกทีอะตรงนู้นอะในซอยนู้นอะถึงจะมีการคุยกันไง ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นการโดนชนตั้งแต่ตรงนี้แล้วจอดคุยกันตั้งแต่ตรงเนี้ยมันมันมันจะตัดสินกัน
ได้นะเว้ย เหตุการณ์มันจะคนละแบบ
มันจะตัดสินใจกันง่ายกว่านี้ แต่คืออันเนี้ยมันมีการหนีต่อไปแล้วไง อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจในเรื่องมันอาจจะเสียจังหวะถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราจะเอา take สองอ่ะเราควรเอา take สองตั้งแต่ตรงที่เราชน
ตรงนั้น
อ่าเหมือนที่เวลาลุงโดนชนลุงก็จอดเลยอย่างเงี้ยถูกต้องไหมครับ
ณตรงนั้น
ใช่ผมก็จะจอดเลย
แต่อ่าใช่แต่คราวเนี้ยเซิร์กไม่ได้จอดแล้วเซิร์กก็เลี้ยวขับไปต่อแล้วโดนยิงแตกแล้วค่อยโดนชนเซิร์กถึงจะจอดคุยอีกทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง
อืมถ้าถ้าถ้าเลือกว่าเธอจะคุยตั้งแต่ตรงไหนให้แบบตั้งแต่จังหวะแรกเลย
อ่าถ้าเกิดคุยตั้งแต่จังหวะแรกผมอาจจะให้ไปในทางเซิร์กแต่คือคราวเนี้ยมันมีการไปต่อแล้วไง
ไม่เชิงว่าจะให้ไปทางเซิร์ฟแต่เราอาจจะตัดสินตัดสินในอีกมุมหนึ่งเราจะพิจารณา
ไม่มันอาจจะเข้าใจตรงนั้นว่าเออออกมาแล้วแป๊บเดียวแล้วโดนชนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราถึงจะว่ากันอีกทีแต่คราวเนี้ยมันมันเป็นจังหวะที่เขาเล่นต่อไง
ขับต่อ ไงเซิร์ฟเลือกขับต่อลุง
อืมอืมอืม
อืมอันนี้ผมผมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเอาจริงๆเราไปคุยเรื่องโดนชนกันจริงๆคือตรงนู้นเลย
เลิกขับต่อ
เกือบไปทางบริษัทอาตีแล้วไง
แม่ผมผมไม่รู้ความคิดเป็นไงมันอาจจะกลัวไม่ได้ take สองมั้งมันก็เลยพยายามที่จะหนีต่อไปนึกภาพออกไหมครับส่วนผมว่าผมโดน
อ่าเข้าใจครับเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยในอย่างในทุกกรณีถ้าเกิดอยากจะ take สองก็เราก็ควรคุยตั้งแต่
ใช่
จังหวะนั้นนะมันมันจะ
ถ้าจอดคุยตำรวจก็ให้คุยได้อยู่แล้วแหละลุง
ได้
เคส by เคสอ่ะต้องบอก
เพราะว่าไอเซิร์กไอเซิร์กมันโดนมันมันโดนหลายรอบแล้วไงครับ
จริงๆ ขึ้อยู่กับหน้าง
อ่าเข้าใจครับก็นั่นแหละผมผมมาเข้าใจในฝั่งเขานะ เพราะว่าแต่คือนั่นแหละผมมาไม่ได้ตัดสินด้วยตัวคนเดียวผม
เพราะว่าอย่างผมอะอย่างผมอะตำรวจมาสะกิดผมใช่ไหมอะ
ถแล้ว
take สองผมไม่ว่าอะไรนะว่าตำรวจแม่งจะมาอยู่กับผมเยอะขนาดไหนอะผมก็ขอแค่ผมแค่ได้หนีได้เล่นอะนึกภาพออกไหมฮะได้เล่นอะแค่นั้นอะ
ใช่ใช่ เข้าใจ ครับเข้าใจ
จะโดนจับหรือว่าอะไรแม่งก็ตามตามตามไปอะผมไม่ได้สนใจ
ก็ได้ออกตัวไปก่อน
ใช่ให้ออกในตัวได้เล่นได้เลี้ยวอะไม่ใช่แบบไม่ได้เลี้ยวเลยอะไรประมาณ
อ่ะไม่ ปกติอะถ้าเกิดมีญาติอย่างเวลาเคสอย่างใครเล่นกันก็ตามถ้าเกิดญาติเขามาเจอเยอะผมก็จะต้อง shouting บอกอยู่แล้วว่าเออให้เขาออกไปก่อนอย่าเพิ่งชนห้าวิค่อยชน แต่อย่างในกรณีเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกครับลุงผมว่ามองไม่เห็นแล้วอีกอย่างผมอะถามในวอเอ้ยถามฮอแล้วคนที่บินฮอเขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดปกติแบบว่าไม่มีการดักเพื่อรอชนไงผมก็เลยต้องตัดสินไปตามนั้นไงครับ
หน้างานตรงนั้นอ่ะเท่าที่ข้อมูลเราได้รับมาไง
อืม
ได้ตาม
นั่นแหละที่บอกว่าเคส
ก็
ถือว่าถือว่าผมผมเข้าใจในสิ่งที่ลุงบอก
เคส สองอะ
เพราะว่าไอเซิร์กไอเซิร์กก็ผิดเองที่มันไม่ได้จอดคุยไงประเด็นอะ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ รอบหน้าถ้าเกิด take สองเราก็คุยตามจุดเลยแล้วกันครับลุง
ก็ฝากขอโทษไปทางทางฝั่งลุงฝั่งเซิร์ฟทุกคนด้วยนะครับ
ไม่ผมไม่มีปัญหา
กับตำรวจมาก
ผมไม่มีปัญหาอะไร
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง